สวัสดีนะครับเพื่อนๆมีโอ KOREA นะฮะ หลายคนนะครับสงสัยว่างานโรงงานในประเทศเกาหลีใต้กับงานเกษตรในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยงานไหนดีกว่ากัน คือถ้าจะให้ผมตอบเลยว่างานไหนดีกว่างานไหนนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าตอบไม่ได้นะ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนจริงๆนะครับ เพื่อนบางคนอาจจะชอบทำงานโรงงาน หรือบางคนอาจจะชอบทำงานเกษตรนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ถ้าถามผมอะถามถามมีโอว่ามีโอชอบงานไหนนะครับ ผมบอกเลยว่าผมก็ทำงานมาหลายประเภทนะฮะ โรงงานก็เคยทำมาหลายปีนะครับ ผมว่างานเกษตรดีกว่านะครับสำหรับผม มันมีข้อดีของงานเกษตรบางข้อนะครับที่ผมชอบนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆไปทำงานโรงงานนะครับ แล้วเพื่อนๆเพิ่งไปเนี่ย คนเก่าเขาก็อยู่มาก่อนใช่ไหม บางครั้งนะครับ คนเก่าเขาก็ทำงานที่สบายกว่า เราคนใหม่เพิ่งเข้าไปก็อาจจะทำงานหนักกว่าประมาณนี้นะครับ แต่ก็เป็นบางโรงงานนะฮะเพื่อน แต่ข้อดีของงานเกษตรคือไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่นั่นมากี่ปีแล้ว หรือว่าจะเพิ่งมาก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ก่อนหรืออยู่หลังนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเท่ากัน ทำงานก็ได้เงินเท่ากันนะครับ ไม่เกี่ยวว่าคุณจะมาก่อนมาหลังเลยนะฮะ ใครทำงานหนักกว่าก็ได้เงินเยอะกว่า ใครทำงานเบาก็ได้เงินน้อย ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ ถ้าเป็นงานเกษตรนะ แต่งานเกี่ยวกับโรงงาน ถ้าคนที่มาอยู่ก่อนก็จะสบายหน่อยนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ผมเลยนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันแบบจริงๆมีหลายอย่างนะที่แตกต่างกันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินก็ดีกว่าไม่ตายตัวนะครับ ถ้าเป็นงานเกษตร โรงงานก็อาจจะแบบว่าได้ โอ ที นะครับผม แต่งานเกษตรเนี่ยคือได้ทิปแต่ละวันเนี่ยคือไม่ซ้ำกันเลยนะ บางที่ก็ได้เยอะนะครับ ได้ทิปแทบทุกวันเลยนะฮะ มีหลายอย่างนะครับผมที่แตกต่างกันงานเกษตรกับงานโรงงานนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือ ถ้าสมมุติเราทำงานโรงงานเนี่ย เราจะไม่ค่อยสนิทกับเฒ่าแก่นะครับ บางที่เนี่ยเราแทบไม่เคยเห็นหน้าเฒ่าแก่ด้วยซ้ำไปนะ เราทำงานที่นั่นมาเป็นปีนะครับ งานโรงงานนะ แต่งานสวนงานเกษตรเนี่ยเราจะใกล้ชิดกับเฒ่าแก่นะครับ เพราะเจอหน้ากับเฒ่าแก่ทุกวันนะครับ งานโรงงานเวลารับเงินเดือนนะครับผมบางทีก็รับผ่านเสมียน หรือว่าเขาก็โอนเข้าบัญชีนะครับ แต่งานเกษตรเนี่ยก็คือรับจากมือเฒ่าแก่เลยนะครับ คือพูดง่ายๆเราแบบแทบทั้งวันเราจะเจอเฒ่าแก่แทบทั้งวันเลยนะครับ ก็จะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับเฒ่าแก่มากนะครับ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็จะคอย take care อะไรแบบนี้นั่นเพื่อน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อย่าเพิ่งบูลลี่กันนะ ถ้าถามผมว่างานโรงงานกับงานเกษตรอะไรดีกว่าก็งานเกษตรครับเพื่อนๆ โอเคครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ